สวัสดีค่ะทุกคน ที่ทำตัวเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ยเหมือนเป็นนางไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมาสุมทุมพุ่มไม้อยู่ตามต้นหมากรากไม้อีกแล้วนะคะทุกคนคะวันนี้เรามาสู่ในส่วนของการทำภารกิจต่อเนื่องนะคะอย่างที่กี้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะว่าถ้าออกมาได้กี้ก็จะออกมานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเรามัวรอเวลาไม่ออกมาเนี่ยบางทีเราอาจจะพลาดโอกาส อะไรบางอย่างไปนะคะและที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่าพอลงมาดูในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันทำให้กี้รู้ว่าในเรื่องของการสำรวจคลองท่อของ Ayutthaya เนี่ยนะคะทุกคนอีกตอนเดียวเนี่ยไม่จบหรอกแล้วไม่มีทางที่จะจบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะกี้จะพาทุกคนมาเริ่มต้นจากบริเวณต้นทางกี้ใช้คำว่าต้นทางแล้วกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกคนคลองท่อเนี่ยนะคะมันมีการขุดมันเป็นคลองขุดโบราณนี่กี้ได้คำตอบมาแล้วนะคะเมื่อคืนนี้อ่านหนังสือตลอดเลยนะคะหาข้อมูลนะคะคืออย่างนี้ตอนแรกกี้เข้าใจว่าไอ้แนวคลองท่อเนี่ยมันเป็นคลองโบราณหรือว่าเป็นแนวคลองธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วอย่างที่เคยพูดไปนะคะทุกคนว่าเกาะกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะทุกคนเฮ้ยกี้สวัสดีทุกคนไปยังวันนี้เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ 14 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 ลืมอ่ะกลับมา กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนว่าพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะมันเป็นรูปแบบของเกาะเมืองที่พูดไปทุกๆ ครั้งที่เราลงมาดูในพื้นที่นะคะและที่สำคัญเนี่ยไอ้แม่น้ำที่มันลายล้อมอยู่เนี่ยมันก็จะมีเจ้าพระยาป่าสักและก็ลพบุรีเรื่องนี้เราพูดกันตลอดระยะเวลาปีกว่าที่เราทำเรื่อง Ayutthaya มาด้วยกันนะคะที่พูดทุกครั้งแหละนะคะจนหลายคนก็คงจะจำเข้าไปในโสตประสาทแล้วว่าอ๋อกูรู้แล้วมันมีแม่น้ำสามสายรอบเกาะมึงอยู่อะไรประมาณอย่างนี้อ่ะคราวนี้เราก็คือเข้ามาสู่โหมดข้างในคลองที่เป็นคลองโบราณที่มันอยู่ในเกาะของกรุงศรีอยุธยากันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เรามาเดินพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณกันบ่อยๆทุกคนดูข้างหลังกี้เป็นพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณ กันตะแลน อันนี้คือพระราชวังโบราณ Ayutthaya หรือพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะทุกคนนี่ค่ะ อยู่ยั้งยืนยงนะคะจนปัจจุบันนี้ก็เข้าไปกี่ปีแล้วเนี่ย Ayutthaya 417 ปีถูกไหมคะแล้วปัจจุบันนี้รัตนโกสินทร์เท่าไหร่ เอา2565ลบ2310 200 กว่าปีใช่ไหม400 500 600 600 กว่าปีอ่ะเนี่ยค่ะ นี่คือสภาพของพระราชวังหลวงของเราแต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงพระราชวังหลวงค่ะทุกคน เราจะมาพูดถึง คลองท่อ นะคะทุกคน <laughs> กี้ต้องดูฝั่งกันนู้นด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าน้องหมาฝั่งกันนู้นเห่าตลอดเวลานะคะเดี๋ยวเราไปยืนใกล้ๆมันเดี๋ยวมันก็จะเห่าเรานะคะคืองี้ค่ะทุกคนจริงๆอ่ะอยากจะพาทุกคนไปเริ่มจากตรงนั้นเลย ตรงเห็นไหม ทุกคนเห็น เห็นนะปะ อยากไปเริ่มตรงนั้นเลยแต่อย่าเลยนะคะเพราะรถวิ่งไปวิ่งมาตลอดกี้เคยบอกแล้วนะคะ ว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่รถมันวิ่งตลอดเห็นไหมว่ารถเนี่ยมาจากในเกาะใช่ไหมมาจากในเกาะผ่านท่าวสุกรีมาพอผ่านมาปุ๊บตรงนั้นมันจะเป็นลักษณะเหมือนทางตรงไปใช่ไหมแล้วพอเราผ่านวัดวรโพไปเนี่ยมันจะไปประตูชัยได้ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ทางที่มันเป็นแนวคลองท่อทั้งหมดเนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้คือคลองท่อเห็นไหมคะมันจะมีถนนสองฝั่งก็คือฝั่งนี้กับฝั่งข้างหลังกี้นี่นะคะถนนพวกนี้มันวิ่งสู่ คือจะเรียกว่าวิ่งสู่ไม่ได้มันวิ่งสวนกันอะไอ้ฝั่งกันเนี้ยมันก็วิ่งไปทางโน้นใช่ไหมคะส่วนไอ้ฝั่งกันนู้นมันก็วิ่งไปทางนี้เอ้ยแต่กี้รู้สึกว่ามันวิ่งสวนกันได้นี่หว่าเฮ้ยมันวิ่งสวนกันได้ มันวิ่งสวน เรานึกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนวันเวย์อะคือเหมือนกับว่าอันนี้คือวิ่งไปทางนี้และอันนี้คือวิ่งไปทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คือเส้นนี้มันจะมีสองเลนเขาเรียกว่าสองเลนถูกไหมคือมันสามารถสวนกันได้ ทำไมถึงคิดว่าเป็นทางที่รถได้วิ่งทางเดียววะทำไมกี้ถึงคิดแบบนั้นวะอ๋อกี้ไปจำไอ้ถนนแบบสายเอเชียแถวบ้านที่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ฝั่งอันนี้ใช่ไหมมันก็จะวิ่งแบบอีกเขาเรียกว่ามันจะวิ่งแบบคนละไอ้นี่กันอะแต่อันนี้คือมันสวนกันได้มันสวนกันได้ <laughs> ช่างมันจะวิ่งสวนกันก็เรื่องของมันเถอะนะคะประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือต้นคลองท่อนะคะจริงๆต้นคลองไม่อยู่ตรงนี้หรอก มันจะต้องอยู่ตรงนู้น แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาทำถนนทับไปแล้วไงทุกคนนึกภาพออกไหมคือถนนเนี่ยมันสร้างทับแล้วเมื่อก่อนตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมที่มันมีเป็นลักษณะเหมือนเป็น ไฟแดงตรงนั้นใช่ไหมเลยไฟแดงตรงไหนตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นป้อมท้ายสนม ซึ่งวันนั้นเรามาตามหาป้อมท้ายสนมกันแล้วเราก็เลยไม่เจอใช่ไหมเพราะว่าถนนมันสร้างทับไปแล้วไงแล้วมันก็สร้างทับทางน้ำไปด้วย <laughs> ประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนไปเลยประมาณอย่างนี้แหละนะคะอ่ะเริ่มต้นค่ะทุกคนวันนี้เรามาเริ่มสำรวจคลองท่อกันเลยนะคะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าปากคลองท่อมันอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือให้จำตรงนี้ไว้ว่านี่คือท้ายพระราชวังหลวงแล้วนะคะตรง หัวมุมตรงเนี้ยนะคะไอ้ป้อมท้ายสนมมันไม่มีละเราก็จะนับไอ้ส่วนของประตู อะไรวะจันทรมรณาภิรมย์หรือว่าตูผีเป็นหลักละกันนะคะไอ้ที่มันเป็นช่องๆอยู่ตรงนั้นนะคะและไอ้ฝั่งกันเนี้ยมันก็เป็นวัดวรโพ แต่ถามว่าวัดวรโพอันเนี้ยใช่วัดวรโพที่อยู่ตรงวัดโลกยสุธาไหม จริงๆแล้วเขาบอกมันเป็นวัดเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าวัดวรโพอันเนี้ยเป็นวัดที่มีการบูรณะและมีพระสงฆ์ประจำพรรษาอยู่เนี่ยค่ะอยู่ริมถนนตรงนี้เลยเห็นปะ แต่ถ้าเป็นวัดวรโพข้างในตรงนู้นน่ะมันจะต้องเลี้ยวไปอีกนะคะมันจะอยู่ใกล้กับวัดโลกยสุธาแล้วก็วัดวรเชษฐารามที่มีพระนอนองค์ใหญ่ๆ42 เมตรอยู่อะนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เริ่มต้นในการสำรวจคลองท่อของเราค่ะทุกคนนี่ อันแรนน้ำแห้งแก่งเลยอะน้ำไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> มานี่ โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่ทันจะหน้าแล้งสักหน่อยน้ำก็ไปไหนหมดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนคะตอนนี้เราผ่านเฮ้ยทุกคนเราเดินเลยตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้สำคัญมากเลยกี้จะพาเดินเลยนะคะเนี่ย ทุกคนคะ ทุกคนจำตรงนี้นะคะ นี่ต้นไม้ต้นนี้ <laughs> จำต้นไม้แล้วถ้าเกิดเขามาตัดต้นไม้ไปทำไงวะเนี่ย จำต้นเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนเห็นพระพาตีมุกไหมอันนั้นนะพระพาตีมุกเห็นปะข้างในนะคะก็สมมติว่าเกิดวันหนึ่งวันใดไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันหายไปใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นประตูนี้ที่มันตรงกันกับพระพาตีมุก จริงๆถ้าเราไปยืนตรงนั้นน่ะเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นจุดที่พอมองลอดสะพานเข้าไปใช่ไหมคะมันจะเห็นพระพาตีมุกอยู่ตรงนั้นเลย ทุกคนเห็นภาพออกใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนี้ในเมื่อต้นไม้ต้นนี้มันยังอยู่ก็ให้มองต้นไม้ต้นนี้ไว้เป็นหลักก็ได้นะคะทุกคนอันนี้คือประตูอุดมคงคาค่ะ เป็นประตูน้ำหนึ่งในจำนวน20ประตูของวังหลวง นะคะวังหลวงไหม วังหลวง ทั้งหมดอะนะคะคือประตูใน Ayutthaya เนี่ยนะคะทุกคนไอประตูวังหลวงเนี่ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ที่ไม่แน่ใจ เอางี้ดีกว่าเราอย่าเพิ่งไปนับไอ้ประตูที่มันอยู่รอบข้างนอกเอามารวมด้วยเดี๋ยวมันจะงงเอางี้ ในส่วนของพระราชวังหลวง Ayutthaya มันจะมีประตูน้ำอยู่2ประตูละกันกี้ให้จำง่ายๆอย่างนี้นะคะส่วนไอ้ประตูอื่นที่มันเป็นประตูน้ำที่มันอยู่ไปทางวังจงวังจันทร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะอันนั้นอ่ะอย่าเพิ่งไปนับเพราะอันนั้นน่ะมันจะอยู่ในเขตของแนวกำแพงเมืองมันจะวุ่นวายนะคะเพราะว่ากี้ยังไม่ได้ลงไปดูกำแพงเมืองอย่างทั้งหมด ที่ไปดูกำแพงเมืองเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ไปดูรากฐานที่มันเหลืออยู่ถูกไหมคะตรงใต้สะพานปรีดี กับไปดูป้อมปราการที่อยู่รายล้อมเกาะ Ayutthaya ของเราถูกไหมคะแต่ในเรื่องของร่องรอยของประตูเนี่ย คงไม่ได้ไปดูหรอกมันเยอะนะคะและประตูช่องกุดที่มันเหลืออยู่แค่หนึ่งเดียวเนี่ยจาก81หรืออะไรของเขาเนี่ยก็ไปดูที่วัดรัตนชัยใช่ไหมคะส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยในเขตพระราชวังหลวงของเราก็จะอยู่ตรงท้ายวัดพระศรีสรรเพชญอันนั้นก็ไม่เหลือร่องรอยว่าเป็นประตูช่องกุดละแล้วเขาก็มาทำเป็นลักษณะเหมือนทางปิดไม่ให้เราเข้าออกดังนั้นประตูช่องกุดที่เหลือที่แบบเด่นชัดเลยแล้วก็มีรูปทรงชัดเจนว่าประตูช่องกุดก็คือที่วัดรัตนชัยที่เดียวเท่านั้นนะคะอ่ะโยนกลับมาหาทุกคนที่เรื่องประตู อุดมคงคานี้ทุกคนเห็นไหมรถมันจะวิ่งตลอดเลย เชื่อกี้ย่างว่ามันไม่ง่ายหรอกนะคะในการที่จะมาถ่ายโดยที่แบบว่า ไม่ให้ติดอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ยังโชคดีว่าอันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น outdoor ถูกไหมคะอันนี้มันเป็นแบบรถวิ่งทุกคนนึกภาพว่าถ้าเป็นคนเดินอ่ะคงถ่ายไม่ได้อ่ะนะคะคือมันยากนะคะและยิ่งอย่างที่บอกตอนนี้กฎหมายใหม่ไปถ่ายหน้าชาวบ้านเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะทุกคนกี้คงไม่สามารถไปนั่งขออนุญาตทุกคนได้หรอกว่าเอ้ยเราจะถ่ายนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการโชคดีเหมือนกันนะคะที่แบบเราทำเป็นเรื่องราวสำรวจโบราณสถานแบบ outdoor ค่อนข้างจะออกพื้นที่ไปข้างนอกหน่อยอะไรเงี้ยถ้าต้องคนเยอะๆโอ้โหตายแน่กิรติมึงตายแน่ <laughs> ประมาณนี้นะคะอ่ะ ทุกคนคะอุดมคงคาค่ะ กลับมาที่อุดมคงคานะคะ อันนี้มันเป็นประตูสำคัญก็คือเป็นประตูน้ำที่มันอยู่ข้างหลังพระที่นั่งบรรยงรัตนาถอันนั้นคือพระที่นั่งบรรยงรัตนาถทุกคนเห็นไหมอันนั้นคือพระที่นั่งบรรยงรัตนาถและอันนั้นคือประตูมหาโภคราช แล้วก็เลยไอ้กำแพงนั้นไปหน่อยหนึ่งมันก็จะมีประน้ำอีกประตูหนึ่งก็คือประตูชลชาติทวารสาครใช่ไหมคะ ปัจจัยสำคัญนะคะ หรือว่าสาเหตุสำคัญที่กี้พูดถึงประตูนี้เพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันกับไอ้คลองท่อข้างหลังเรา หรือก็คือไอ้คลองนี่แหละ เนี่ยคลองเนี้ย <laughs> ดูเหมือนมันจะไม่มีน้ำเลยอ่ะแล้วมันอยู่ได้ไงใช่ไหมก็คือเมื่อก่อนมันมีไงปัจจุบันมันไม่ได้ใช้ไงมันก็เหลือแบบนี้แหละประมาณนี้นะคะ คือเรื่องของเรื่องอย่างนี้ค่ะทุกคนอันนี้เข้าเรื่องเข้าราวหน่อยนะคะคลองท่อหรือว่าคลองฉะไกรใหญ่ เป็นคลองขุดสมัยโบราณนะคะ ที่มีการขุดขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ของเรานั่นเองนะคะ มีข้อมูลว่ามีการขุด ดังนั้นเขาก็เลยจัดว่าคลองท่อเนี่ยคือคลองโบราณคลองหนึ่งของ Ayutthaya ปากคลองของคลองท่อเนี่ยเริ่มจากทางด้านทิศเหนือก็คือบริเวณตรงจุดบริเวณตรงนี้นะคะ ด้านนี้ใช่ไหมคะปากคลองอยู่ตรงนี้นะคะ ทางด้านทิศเหนือนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของปากคลองก็คือไปสุดที่บริเวณวัดเจ้าปาบ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์แต่ถ้าหลายคนที่สังเกตดูนะคะ ว่าตรงนั้นมันจะมีสะพานข้ามมีสะพานข้ามคลองมาจากบริเวณตรงวัดเจ้าป่าเพื่อจะข้ามไป ไอ้ฝั่งที่เป็นโรงพยาบาลพระนครศรี Ayutthaya ตรงนั้นมันเป็นคลองใช่ไหมเขาเลยต้องทำสะพาน แล้วบนสะพานนะมันจะเขียนว่าสะพานคลองฉะไกรใหญ่ เพราะฉะนั้นไอ้คลองเนี้ยสมัยก่อนอ่ะมันคือคลองฉะไกรใหญ่ถูกไหมคะชื่อคลองคือฉะไกรใหญ่ แต่สาเหตุของการที่เขาเรียกว่าคลองท่ออันเนี้ยแสดงว่ากี้นะ สันนิษฐานได้ถูก เพราะว่าวันนั้นน่ะกี้เคยเล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหมว่าวันนั้นลงรถ กี้ไม่ได้ลงรถเองหรอกคนที่เขาจะลงรถตรงนั้นน่ะเขาบอกคนขับรถว่าเดี๋ยวเขาจะลงตรงนี้นะไอ้ ตรงสะพานตรงวัดเจ้าป่านั่นแหละนะคะเพราะตรงนั้นน่ะมันจะมีที่พักด้วยใช่ไหมเสร็จแล้วคนขับรถก็ไปถามกับหันไปถามกับคนที่จะลงรถบอกว่าจะลงคลองท่อใช่ไหมโอ้โหตายแล้วกิตติหูพึ่งเลยอะประมาณแบบเฮ้ยคลองท่อคือเราอยากรู้อยู่แล้วไงเราก็เลยแบบเหรอเขาเรียกคลองท่อเหรอแล้วพอดีตาก็หันไปมองไงคะหันไปมองไอ้ทางด้านทางฝั่งขวามือเราพอดีถึงได้เห็นว่าอ๋อตรงนั้นน่ะมันมีลักษณะของท่อ คือจริงๆกี้ก็ผ่านตรงนั้นทุกวันน่ะแต่ไม่ได้สนใจมองขนาดนั้นคือมองเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าไอ้การที่มันมีท่อตรงนั้นน่ะมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนใน Ayutthaya เขาเรียกอันนี้ว่ามันเป็นคลองท่อไปซะเข้าใจใช่ไหมคือตอนแรกอะกี้ยังมีความเข้าใจว่าที่เขาเรียกว่าคลองท่อเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นคลองตรงไปเลยเข้าใจใช่ไหมคือตรงไปเลยไงก็เรียกว่าคลองท่อไงแต่อย่าลืมว่าคลองอื่นมันก็ตรงเหมือนกันนะทำไมเขาไม่เรียกว่าคลองท่อล่ะอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจละคือเขามาเรียกคลองท่อในชั้นหลังมันไม่ได้เรียกมาตั้งแต่ทีแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้จะเรียกคลองแห่งนี้ว่าคลองฉะไกรใหญ่นะคะคลองฉะไกรใหญ่นั่นเอง โคตรขำเลยอ่ะแล้วก็แบบประมาณว่าตลกอ่ะคิดได้ไงวะว่าเขาเรียกคลองท่อเพราะมันเป็นคลองตรงอย่างนี้ถ้าเกิดคลองไหนมันเป็นคลองตรงทั้งหมดมันก็เรียกว่าคลองท่อหมดเลยงั้นเหรอ ฮามากเลยเนี่ยบอกว่าโง่แบบควายอย่างเดียวไม่มีวัวปนเลยประมาณอย่างนี้อ่ะโอเค ไปอ่ะทุกคนเมื่อกี้เราพูดถึงประตูดงคงคาจบยัง กิ๊บจะบอกอย่างนี้ว่าไอ้คลองเนี้ยไอ้คลองท่อตรงเนี้ยหรือคลองฉะไกรใหญ่เนี่ยมันเป็นคลองขุดโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองแล้วนะคะแล้วก็การที่เขาขุดคลองเนี่ยเขามีเหตุผลคือเป็นการขุดคลองเพื่อที่จะใช้เป็นลักษณะของการแบบสัญจรไปมานะคะของพระบรมวงศานุวงศ์ของคนในวังเพราะว่าทางด้านนี้มันเป็นพระบรมมหาราชวังทุกคนนึกภาพตามนะคืออันนี้มันวังถูกไหมมันต้องมีทางเดินของวังอยู่รอบนอกอะของมันก็มีอยู่แล้วเพราะในวังมันก็มีทางเดินฉนวนมีทางเฉพาะของระดับพระมหากษัตริย์หรือพระบรมอยู่แล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ทางด้านหลังเนี่ยก็เลยมีการขุดเป็นคลองซะงั้นใช่ไหมคะเพื่อเป็นการเดินทางเชื่อมกันระหว่างเกาะทางด้านทิศเหนือไปทางด้านทิศใต้ พูดง่ายๆคือว่าบางครั้งมันไม่ได้เดินเสมอไปไม่ได้ใช้ช้างไม่ได้ใช้ม้าทุกครั้งไปบางทีมันต้องใช้เรือทีนี้คุณจะทำไงอะถ้าเกิดว่าต้องใช้เรือคุณจะไปใช้รวมกับชาวบ้านเขามันก็ไม่ใช่ไงไม่สมศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ <laughs> ถูกไหม ต้องขุดคลองไงขุดคลองเสร็จแล้วเวลาที่จะมีการเดินทางเงี้ยสมมติว่าจะไปพระบาทไปนมัสการพระพุทธบาทเนี่ยก็คือจะออกไปทางด้านข้างหลังเนี่ยแล้วก็ใช้บริการบริเวณคลองฉะไกรเนี่ยทุกคนที่พอออกไหมแล้วก็พายออกไปที่แม่น้ำลพบุรีไปทำบุญวัดชงพงเชิงท่าหรือไม่ก็ไปตรงท่าวาสุกีถูกไหมคะรอเรือใหญ่มารับเพื่อที่จะพายขึ้นไปที่ เสด็จไปนมัสการรอยพุทธบาทที่สระบุรีอะไรประมาณนี้ซึ่งเรื่องเหล่านี้กี้พูดไปหมดแล้วนะคะว่าเรื่องของการไปนมัสการรอยพุทธบาทเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าออกจาก Ayutthaya ปุ๊บไปเลยไม่นู่นต้องวนไปนอนพักค้าง ไปพักเสวยพระกยาหารที่ปราสาทนครหลวงก่อนช่วงบ่ายๆถึงจะเดินทางไปที่ท่าเรือแล้วก็ไปพักค้างแรมที่ตำหนักที่ท่าเรือ1คืนแล้วก็ออกเดินทางจากท่าเรือขึ้นไปที่พระบาทประมาณแบบตีสี่ตีห้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็ไปเช้าที่พระบาทเสร็จแล้วก็มีขบวนช้างมารับแล้วก็ขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาทเนี่ยอันนี้คือย่อๆสั้นๆนะประมาณนี้อ่ะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเรื่องราวค่ะทุกคนว่าในส่วนของการใช้คลองท่อเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ ตระกูลของพระมหากษัตริย์อ่ะไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราจะมาใช้คลองท่อได้ทุกคนนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอประตูน้ำตรงนี้นะคะทุกคนนอกจากว่ามันจะเป็นประตูที่มันสามารถที่จะทำให้ ผู้คนเนี่ยสามารถสัญจรออกมาที่บริเวณตรงคลองท่อได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากพระที่นั่งบรรยงอ่ะมันเป็นพระที่นั่งที่ มีคูน้ำล้อมรอบแล้วมีปลาอยู่ในนั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำเป็นลักษณะเหมือนน้ำวนให้น้ำมีการถ่ายเทได้ปลาก็อยู่ในนั้นได้ดังนั้นเนี่ยแม่น้ำลพบุรีทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมที่มันอยู่ตรงด้านเหนือของคลองเนี่ยมันจะไหลมาที่บริเวณคลองฉะไกรใหญ่ถูกไหมคะแล้วเสร็จแล้วก็จะถูก เข้าไปที่บริเวณประตู อุดมคงคาตรงนี้ วนไปรอบพระที่นั่ง บรรจงรัตนาถออกที่ประตูชลชาติทวารสอครแล้วก็ออกมาสู่บริเวณของคลองฉะไกรใหญ่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งทุกคนนึกภาพออกไหมลักษณะมันเป็นน้ำวน อันนี้คือเหตุผลอันนี้คือ การใช้น้ำทางหนึ่งของการวนน้ำใช้ในส่วนของพระบรมมหาราชวังแต่จริงๆแล้วหลักๆของคลองท่อจริงๆอ่ะก็อย่างที่กี้บอกแล้วว่ามันใช้เป็นการสัญจรนะคะของพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ที่จะไม่ไปใช้คลองร่วมกับใครนะคะและที่สำคัญคลองเนี้ยใช้ได้เฉพาะพระมหากษัตริย์กับคนในวังถูกไหมคะพวก ข้าราชบริพารหรือชาวบ้านจะมาพายเรือเล่นแถวคลองท่อเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> นึกว่าไหมไม่ใช่แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูขอแวะคลองท่อหน่อยเว้ยกูเลี้ยวไม่ได้ไม่ใช่ทางของคนที่ใจนี่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตลอดระยะเวลาของคลองท่อนะคะตลอดระยะทางของคลองท่อเนี่ยตั้งแต่จุดที่มันเป็นต้นคลองจากตรงนี้ไปใช่ไหมคะกี้นับจากตรงหัวมุมตรงท้ายวังเนี่ยนะคะไล่ยาวไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งทางด้านใต้ของ Ayutthaya เนี่ยนะคะมันจะไปทะลุที่วัดเจ้าป่าและวัดพุทธไทยใช่ไหมคือเส้นคลองทั้งหมดเนี่ยนะคะทุกคนสองฝั่งคลองเนี่ยมันจะมีสะพานโบราณอยู่ประมาณ 4-5 ประตู เมื่อวานนี้กี้ได้พูดไปแล้วว่าหนึ่งในประตูนั้นคือประตูไม่ใช่สะพานอยู่ประมาณ5สะพาน หนึ่งในนั้นคือสะพานลำเหยแล้วกี้ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้สะพานมันยังเหลือครบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเอาไว้ก่อนละกันเรื่องสะพาน คือพูดง่ายคือว่าสะพานเนี่ยจะต้องแบบข้ามไปจากฝั่งนี้ไปฝั่งกันนู้นได้เพราะว่าโบราณสถานที่เป็นวัดต่างๆเนี่ยนะทุกคนมันไม่ได้มีแค่เฉพาะฝั่งทางด้านวังหลวงอย่างเดียวทางฝั่งนู้นก็มีอย่างเช่นวัดระฆังวัดโลกยสุธาวัดวรเชษฐารามถูกไหมคะเลยขึ้นไปตรงนู้นเนี่ยเข้าไปทางเขตสวนสมเด็จย่าถูกไหมคะมันก็จะมีวัดเจ้าพาม วัดเจ้าป่าวัดอุโบสถ ไปวัดหลวงชีกุดก็ไปได้วัดวังชงวังชัยไปได้คือฝั่งทางฝั่งนู้นนะคะทั้งหมดเลยอะที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของคลองท่อเนี่ยมันมีโบราณสถานหมดบางอันก็ติดถนนบางอันก็ไม่ติดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไล่เลียงเดินไปจากคลองท่อเนี่ยทั้งหมดนะคะทุกคนเราจะเห็นเลยว่ามันมีโบราณสถานอะไรอยู่บ้างกี้บอกก่อนนะคะว่าทุกจุดที่กี้พูดมาทั้งหมดแถวๆโซนเนี้ยกี้ไปมาหมดทุกที่แล้วไม่มีที่ไหนยังไม่ได้เหยียบย่างไปเลยทุกที่ แต่เพียงแค่ว่าการที่ต้องไปเดินเลาะคลองไปอย่างเงี้ยตอนแรกเลยนะอันนี้กี้พูดเลยนะคือตอนแรกเนี่ยกี้กะว่าไงหรือว่ากี้กะว่าจะเดินไปเรื่อยๆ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 นะคะจากบริเวณตรงต้นคลองท่อเนี่ยนะคะไอ้คลองฉะไกรใหญ่เนี่ยตรงหลังพระบรมมหาราชวังใช่ไหมเดินเลาะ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนถึงวัดเจ้าปราบเลยพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะ18 นาทีผ่านไปกี้ยังอยู่ตรงท้ายวังอยู่เลย เพราะอะไรรู้ไหม คือเวลาเดินไปเนี่ยนะคะด้วยความที่พอเราลงมาดูในพื้นที่ตลอดนะคะแล้วกี้แบบค่อนข้างจะ มีข้อมูลเกี่ยวกับโบราณสถานแถวๆนี้อยู่แล้วเงี้ยมันอดพูดไม่ได้อะ แล้วบางที่เนี่ยถ้ามันมีเรื่องพูดเยอะมันก็จะจอดนาน อย่างเนี้ยยังไม่ทันจะเริ่มไปไหนเลยพูดแค่คลองท่อเนี่ยทุกคน18นาทียังไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ที่ต้นคลองท่ออยู่นะคะนั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกอะว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงของคลองท่อหรือว่าคลองฉะไกรใหญ่เนี่ยมันเป็นคลองขุดสมัยโบราณค่ะทุกคนนะคะไม่ใช่แนวคลองธรรมชาติอย่างที่กี้เข้าใจมาตั้งแต่ทีแรกนะคะแล้วก็เสร็จแล้วสมัยก่อนมันเป็นคลองฉะไกรใหญ่เป็นคลองที่ใช้ใน คนที่อยู่ในวังคือพระมหากษัตริย์และก็พระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆนานาที่จะเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำต่างๆเนี่ยจะมาใช้คลองท่อตรงนี้นะคะห้ามคนนอกมาใช้ชาวบ้านมาใช้ไม่ได้เวลามีพิธีการต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีแบบว่าใช้คลองเนี้ยเป็นหลักอย่างเช่นสมมุติจะลอยกระทงอะไรประมาณนี้ก็คงจะต้องมาใช้บริเวณคลองนี้แหละเพราะเอาจริงๆนะคะว่าถ้าประตูน้ำมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะแล้วมันสามารถใช้คลองฉะไกรใหญ่เนี่ยเป็นคลองที่พายเรือได้เนี่ยสมัยก่อนมันต้องใหญ่กว่านี้มาก ถูกไหมคะอันนี้มันถือว่าเล็กนะมันตื้นเขินอ่ะนึกภาพออกไหมอ่ะมันเล็กอ่ะสมัยก่อนมันต้องแบบกว้างกว่านี้ไหมคือเรือมันจะต้องลงไปพายนี้ได้หลายๆลำอ่ะประมาณนี้นึกภาพออกไหมประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะทุกคนคลองท่อ เสียดายนะคะที่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ใช้ไงเพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้คนใช้รถกันหมดแล้ว ประมาณนี้แหละ ทุกคนได้ยินเสียงหมาไหม หมา <laughs> หมาเยอะโคตรอ่ะ แล้วทุกคนดูภาพนะไอ้กี้ไปเดินฝั่งนู้นนี่ก็ไม่ไปเดินหรอก ไม่เอาเพราะว่ากี้เคยไปเดินฝั่งนู้นรอบนึงตอนนั้น มันก็ไปหลายรอบแหละแล้วก็เคยเดินเข้าไปในวัดครั้งหนึ่งแล้วกี้ถามพี่ๆลุงๆที่นั่งในวัดบอกว่าหมากัดไหมลุงแกหันมามองหน้าตาเฉยแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วบอกกัด นั่นแหละกี้เลยไม่เดินไปอีกเลยนะคะเพราะว่าคือแต่กี้เข้าใจได้นะบางทีแบบ คือจริงๆที่พูดถึงเรื่องหมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายคนที่เป็นสาวกหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมกี้ถึงพูดถึงเรื่องหมาแบบ เหมือนไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบที่บ้านเลี้ยงหมา แต่กี้แค่แบบมีความฝังใจที่ไม่ดีกับน้องหมานิดนึงก็คือว่าหมาเนี่ยมันกัด คนที่เรารู้จักอ่ะคือเราเลี้ยงมันแล้วมันกัดไม่ได้กัดธรรมดานะคะทุกคนกัดถึงขนาดต้องไปนอนโรงพยาบาลแอดมิดเย็บไปหลายเข็มอ่ะ มันเลยเป็นความฝังใจใช่ไหมแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยพอเราเห็นว่าหมามันแบบทำท่าทำทางเหมือนจะมาแบบมากัดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามัน ตามันเป็นมิตรอ่ะคือกี้ก็จะระแวง นะคะทุกคนคือเราไม่รู้ใจมันนะคะคือกี้ไม่เชื่อหรอกที่หลายคนอาจจะบอกว่าแหมมันไม่กัดไม่กัดไอ้ไม่กัดเนี่ยกูเห็นกัดมาเยอะแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกี้เนี่ยเป็นคนรักสัตว์มากกว่าที่หลายคนคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่าบางทีอ่ะเราอ่ะมาในสถานที่ที่เป็นแหล่งโบราณสถานหรือเป็นที่บ้านคนอ่ะ คือกี้เข้าใจได้ว่าบางทีอ่ะเขาแปลกหน้าเรา สัญชาตญาณของสัตว์อ่ะไม่ต้องสัตว์หรอกคนก็เหมือนกันคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านคุณคุณไม่กลัวถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่ามาแบบคือบางคนที่แบบว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าชอบหมารักหมานะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแบบทำไมเหมือนไปว่าบอกโอ้ กี้เลี้ยงหมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเยอะ <laughs> อย่าเยอะ หมาแมวเนี่ยกี้เลี้ยงมาทั้งนั้นแหละนะคะบางทีเราไม่ได้เลี้ยงหรอกญาติเราเลี้ยงแล้วเราก็คอยให้ข้าวให้น้ำมันเพราะฉะนั้นในเรื่องความมีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะกี้ว่ากี้ไม่น้อยหน้าใครหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นโจ๊กขำๆอ่ะแค่แบบสนุกสนุกเวลาที่มันไปในพื้นที่แล้วมันวิ่งหนีหมามันวิ่งหนีจริงๆอ่ะ มันก็คือเรื่องจริงทั้งนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเนี่ยนะติดตาม channel นะคะ channel เนี้ยนะคะทุกคนอะไรเป็นสาระกี้ก็จะเป็นสาระ แต่ถ้าอะไรที่มันแบบว่าแอบแบบมีมุกขำๆอย่างเงี้ยคือถ้าไม่เข้าใจก็เงียบๆไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งตั้งแง่ว่าเอ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยรู้จักกัน กี้มั่นใจว่าหลายคนที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยเราก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ไม่ควรจะตัดสินคนอื่นแค่เห็นแค่แวบเดียวนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าไอการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรพวกนี้นะคะ แค่ทำเรื่องพวกนี้ ก็มีคนหลายๆคนรอบตัวกี้พูดกับกี้เสมอว่ามึงกับปัญญาอ่อน ทำทำไม อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกให้รู้ว่าถ้าไม่ได้รักในงานพวกนี้จริงๆอะกี้ก็คงไม่ลุกขึ้นมาทำหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินกันทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้จักกันนะคะจะได้เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันไปนานๆยาวๆนะคะคือกี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบสนุกสนุกนะคะแล้วก็มีความสุขกับการที่มาท่องเที่ยวในพระนครศรี Ayutthaya ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมนึงเนี่ยนะคะมันก็มีบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่สาระมากๆแต่บางเรื่องถ้ามันเครียดมากๆกี้ก็จะแอบแบบใส่มุกขำๆลงไปมันจะได้ไม่เครียดมากไงหรือแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ยมีคนหลายๆคนชอบบอกว่ากี้ทำไมมึงไม่พูดอย่างนั้นไปเลยมึงไม่พูดอย่างนี้ไปเลยถามหน่อยกูพูดไปมึงรับผิดชอบกูไหมอะ เรื่องบางเรื่องมันไม่ได้จำเป็นที่มันจะต้องพูดออกไปก็ได้นะคะคือกี้อยากให้ทุกคน เห็นแต่สิ่งที่มันดีงามอะนะคะไอเรื่องบางอย่างบางทีเราก็ไม่ได้ไปรู้อะไรเขาก็อย่าไปพูดเลยดีกว่านะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกนะคะประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยสงสัย <laughs> เดินเดินเดินเป็นตอนๆมันไม่สามารถจะเดินไปสุดได้หรอกทุกคน วันนี้ได้แค่ตอนแรกแล้วก็ทุกคนก็เดี๋ยวเวลาจบตอนใช่ไหมคะก็จำจุด mark เอาไว้แล้วกันแต่ส่วนใหญ่กี้ก็จะจบตรงจุดที่มันจำได้อะอย่างเช่นเดี๋ยว วันนี้เราจะจบที่บริเวณประตูชลชาติทวารสาครแล้วกัน <laughs> โอ้จะบ้าตาย <laughs> เนี่ย24 นาทียังไม่ไปถึงไหนเลยอะนะคะพูดถึงเรื่องคลองท่อกะว่าแหมชั่วโมงเดียวนะคะสบายๆที่ไหนได้นี่จะครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ <laughs> ครึ่งทางเลยอะประมาณอย่างเงี้ยแล้วโดยนิสัยส่วนตัวเป็นประเภทเมาส์แตกไงพูดแล้วหยุดไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน แต่หลายคนชอบบอกกี้มึงแบบมึงโหมึงหายใจทางไหนวะเนี่ยแต่ทำไปเล่นไปนะคะทุกคนพอวางกล้องปุ๊บเนี่ย เหมือนอัตโนมัติอะ มันจะเงียบทันทีเลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกอะคือกี้อะจะพูดแต่เฉพาะเรื่องที่กี้อยากพูดเท่านั้นนะ ถ้าเรื่องที่กี้ไม่อยากพูดกี้ก็จะไม่พูดอะก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะเมื่อสักครู่นี้มีผู้มาติดตามใหม่ล่าสุดเลยนะคะบอกว่ามาเจดีย์พระศรีสุโยไทยมาเที่ยว Ayutthaya สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่พระนครศรีอยุธยาค่ะแล้วก็ อย่าลืมข้ามไปเที่ยววัดธรรมารามค่ะสวยมากกี้แนะนำนะคะแล้วก็ ติดตามช่องนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะเพราะว่าสายติด <laughs> ประมาณนี้จะให้ได้อย่างใจทุกอย่างไม่ได้นะคะเพราะช่องนี้ทำตามใจตัวเองนะคะประมาณนี้ทุกคนคะดู กี้อยากจะถ่ายให้เห็นคลองสวยๆจังเลยแต่มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่อ่ะ จริงๆนะถ้าฝนตกมากๆนะคะแล้วน้ำขึ้นมากกว่านี้ คลองนี้จะมีน้ำเยอะกว่านี้แล้วจะสวย ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสวยอ่ะเลยไม่อยากถ่าย ก็เอาเป็นว่าไอ้คลองที่มันอยู่ข้างหลังวังหลวงเราเนี่ยคือคลองฉะไกรใหญ่ละกันเน่ให้ดูกำแพงที่มันเหลืออยู่กระตึงนึงอะไรเงี้ยวันนั้นมีคนมาด่าด้วยบอกว่าอะไรนะเขาไม่ด่าหรอกเขามาวิพากษ์วิจารณ์กี้แหละเขาบอกว่าพูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องไม่ต้องรู้เรื่องหรอก <laughs> ไม่ได้ติดตามมาตลอดไม่รู้เรื่องหรอกค่ะอย่างที่บอกนะคะ ติดตามช่องนี้มันต้องดูมันตั้งแต่แรกๆนะคะแล้วก็บางอันเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาไปกี้จะกระโดดข้ามไปก่อนประมาณนี้เข้าใจใช่ไหม <laughs> อย่างพระมงคลบพิตรตอนนี้ยังเข้าไปในวิหารไม่ได้นะคะทุกคนคนเยอะนะคะต้องรอจังหวะดีๆ ทำใจหน่อยค่ะทุกคนคะนี่ค่ะชลชาติทวาสาครนะจะตะโกนทำไมวันนี้ตะโกนแข่งกับรถไงรถมันเสียงดังเราก็ต้องตะโกนแข่งกับมัน อ่ะทุกคน ชลชาติทวาสาครค่ะนะคะเมื่อสักครู่นี้เราไปเริ่มตรงต้นคลองใช่ไหมต้นคลองฉะไกรใหญ่ ตรงนู้นใช่ไหมไล่มาเรื่อยๆจะมาผ่าอุดมคงคามหาโภคราชตรงนั้นและนี่คือแนวกำแพงที่เหลืออยู่สักกระตึงหนึ่งของวังหลวงของเราเหลืออยู่แค่นี้นะคะมันเหลืออยู่ด้านละกระพีกมือไอ้ฝั่งนี้ก็เหลือแค่นี้ฝั่งวัดพระศรีก็เหลือประมาณน้อยกว่านี้หน่อยนึงฝั่งทางวัดธรรมิกราชเหลืออยู่เยอะกว่าชาวบ้านหน่อยตรงแถวป้อมท่าขั้นอ่ะค่อนข้างเหลือเยอะหน่อยนะคะทุกคนตรงนี้เป็นชลชาติทวารสาครอย่างที่บอกนะคะว่าน้ำจากคลองท่อเนี่ยนะคะหรือคลองฉะไกรใหญ่เนี่ยไหลเข้าไปสู่ที่ประตูอุดมคงคาวนพระที่นั่งบรรยงรัตนาถอ้อมออกมาที่ชลชาติทวารสาครออกสู่คลองท่ออีกรอบนึงแล้วก็ไหลเวียนไปประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ในส่วนของคลองฉะไกรใหญ่นะคะ วันนี้เป็นการสำรวจคลองอย่างจริง ๆ ลงพื้นที่จริง ๆ กี้เดินได้แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นทุกคนนึกเอาละกันว่ากว่าจะถึงวัดพุทไธศวรรย์เนี่ยจะต้องใช้อีกกี่ตอน อ่ะ งั้นวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ที่บริเวณแถวๆประตูชลชาติทวารสาครนะคะ บริเวณนี้ลาไปนะคะสำหรับภารกิจการสำรวจคลองฉะไกรใหญ่ หรือว่าคลองท่อของเรานั่นเองนะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ